เมื่อต้นเดือนธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีเยอรมนีได้เดินทางเยือนยูเครนแบบไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า ทั้งยังประกาศว่าเยอรมนีจะจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนเพิ่มเติม หนึ่งในนั้นคือระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ IRIS-T SL ซึ่งเป็นอาวุธที่พัฒนาต่อมาจากอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศแบบ IRIS-T IRIS-T เป็นอาวุธที่เยอรมนีพัฒนาร่วมกับอิตาลี สวีเดน กรีซ แคนาดา และนอร์เวย์ เริ่มต้นจากการเป็นอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทดแทนอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศตระกูล AIM-9 Sidewinder ซึ่งประจำการมาเป็นเวลานาน เป็นอาวุธปล่อยติดตั้งบนเครื่องบินขับไล่ เพื่อใช้ต่อสู้กันในอากาศระยะประชิด ตัวจรวดมีความยาว 294 เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 12.7 เซนติเมตร ส่วนของครีบกว้างที่สุด 44.7 เซนติเมตร หนัก 87.4 กิโลกรัม ส่วนของหัวรบหนัก 11.4 กิโลกรัม ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์จรวด